จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ชมบรรยากาศรอบๆนะ ฟังเสียง ฟังเสียงอันไฟอันไฟไฟอัน ไฟอันนี้เฮา เป็นเครื่องเครื่องปั่นไฟเฮา ต้องปกไว้ปกไว้ย่านฝนตกใส่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์พี่น้อง พลังงานแสงอาทิตย์เป็นกำลังอันนี้ฝุ่นสายไปหอดฝุ่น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  พลังงานแสงอาทิตย์ไปฝุ่นไปฝุ่น ฝุ่นทั้งหลังคาฝุ่นแผ่นใหญ่ ชมบรรยากาศรอบๆวันนี้โอ้ย แดดแดดมีภารกิจหว่านข้าวพี่น้องรถกับคือเป็นหยังบุนี่ มีภารกิจหว่านข้าว ก็เลยเอาข้าวมาส่ง รถไถนาแล้วก็มาดู ดูแลความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าพ่อบ่ได้มาพ่อได้มาพ่อยากงาน ก็เลยไม่ได้ลงมาก็เลยต้องมาเอง เย็นอยู่ค่ะเย็นอยู่สดชื่นอยู่มื้อนี้ แต่แดดคือเก่าเลยพี่น้องสามีก่อนจ้า